สอนคอมโบบิแจนและตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงระดับสูงอ้างอิงจากเม็ดส้มณเดือนปัจจุบันมีอะไรบ้างมาดูกันครับ ขอเริ่มจากคอมโบพื้นฐานแบบนี้ครับ มาดูช้าๆกันอีกรอบครับ เริ่มจากกด Ultimate Skill พุ่งเข้าหาศัตรู และเมื่อใกล้ชนให้กดลงมาก่อนพร้อมกับกดสกิลหนึ่งทุบพื้น กดโจมตีปกติ กดสกิลสองฟาด กดโจมตีปกติ กดสกิลสองฟาด กดโจมตีปกติ กดสกิลสองฟาด และกดโจมตีปกติแบบนี้ครับ
อะไรฟาดฟาดนะ
หมายเหตุ ถ้ากด Ultimate Skill ระยะประชิด แนะนำให้กดกระโดดลงมาด้านข้างจะทำให้มีโอกาสต่อคอมโบสกิลทุบพื้น stun ได้มากกว่าครับ
รับทราบงับ
ขอไปต่อคอมโบดักทุ่มแบบนี้ครับ มาดูช้าๆกันอีกรอบครับ เริ่มจากกดสกิลหนึ่งทุบพื้น กด Ultimate Skill พุ่งชน กดโจมตีปกติ กดสกิลสองฟาด กดโจมตีปกติ กดสกิลสองฟาด กดโจมตีปกติ กดสกิลสองฟาด และก็โจมตีปกติแบบนี้ครับ
มียากกว่านี้ไหม
ขอไปต่อคอมโบทำจังหวะร่วมกับ flicker แบบนี้ครับ มาดูช้าๆกันอีกรอบครับ เริ่มจากกดสกิลหนึ่งทุบพื้นพร้อมกับกด flicker กด Ultimate Skill พุ่งชน กดโจมตีปกติ กดสกิลสองฟาด กดโจมตีปกติ กดสกิลสองฟาด กดโจมตีปกติ กดสกิลสองฟาด และกดโจมตีปกติครับ นอกจากนี้เพื่อนๆสามารถใช้ flicker คอมโบหลังลงมาจาก Ultimate Skill เพื่อทำจังหวะ burst damage แบบไหนก็โคตรโหดโคตรโกงครับ
สุดยอด ว่าแต่นี่ skin ใหม่บิแจนเหรอโคตรสวยเลย
ใช่ครับ ซึ่งถ้าหากใครสนใจเติมคูปองผมแนะนำแกท็อปอัพเลยนะครับ และยิ่งตอนนี้มีกิจกรรมแต่งคำคมความรักแจกรางวัลมากมาย อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึงแกท็อปอัพนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ